Toyota C-HR รุ่นปี 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของรถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยมากขึ้น ผสานเส้นสายที่ดุดันและสปอร์ตไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ให้ความคมชัดและดึงดูดสายตา กระจังหน้าปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับบุคลิกของรถยุคใหม่ ตัวถังมีสัดส่วนที่กระชับแต่แข็งแรง เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ C-HR 2026 ถูกพัฒนาให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นให้สัมผัสที่นุ่มและดูพรีเมียม การจัดวางคอนโซลและแผงควบคุมเน้นการใช้งานที่ง่ายและเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับระบบสัมผัสที่ลื่นไหล พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเดินทางสะดวกและสนุกยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota C-HR 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินประหยัดน้ำมัน และระบบ Hybrid Generation ใหม่ที่ให้พลังแรงขึ้นแต่ลดการปล่อยไอเสียลงอย่างเห็นได้ชัด ระบบส่งกำลังถูกปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัว ส่วนช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เกาะถนนดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนนระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ C-HR รุ่นนี้ โดยมาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนมุมอับสายตาฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดและกล้องรอบคันที่ให้ภาพคมชัด ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ด้านความสะดวกสบาย Toyota C-HR 2026 ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยที่สร้างความแตกต่าง เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ ช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งเบาะนั่งออกแบบตามสรีระช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้รับการปรับให้ใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง ในแง่ขององค์การขับขี่ C-HR 2026 ให้ความรู้สึกสนุกและมั่นใจพวงมาลัยมีน้ำหนักพอดีควบคุมง่ายการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่นหรือออกทริปต่างจังหวัด รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นยังช่วยให้ C-HR 2026 แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สะท้อนตัวตน ความทันสมัยและความเป็นเอกลักษณ์โตโยต้ายังคงเน้นเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในระยะยาว ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษายังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถ crossover คุณภาพสูง หากคุณกำลังมองหารถที่รวมเอาความสวยงาม เทคโนโลยี ความปลอดภัย และสมรรถนะที่ดีไว้ในคันเดียว Toyota C-HR ปี 2026 คือคำตอบที่น่าสนใจมาก และถ้าคุณชอบคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสมัครสมาชิกช่อง Ahsans Garage เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่และข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจ